ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ แม่แต๋วได้มีโอกาสนะคะ จะมาสัมภาษณ์เนาะค่ะ สัมภาษณ์ ผู้เพิ่นใส่โสมแดงค่ะ ใส่กับหน้าเขาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวก็ไปเว้ากับเพิ่นเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นชื่อว่าจังใดแล้วก็เพิ่นอยู่บ้านใดเนาะค่ะเนาะสิสัมภาษณ์ให้เบิ่งเนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยว เว้ากับเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะพ่ออยู่บ้านใดค่ะเนี่ย
บ้านคำนองยาง
คำหนองย่างค่ะหันไปทางกล่องพร้อมเนาะค่ะ มาคำหนองย่างตำบล
ตำบลคำสาง
ค่ะ
อำเภอกุชุมล่ะ
ค่ะพ่อใส่อีหยังคืองามค่ะแต่เขานี่
ใส่โสมแดง
โอ้ค่ะผู้ใดมาแนะนำพ่อ
แม่แต๋วแม่แต๋ว
อ๋อแม่แต๋วเนาะค่ะมาแนะนำใส่พ่อใส่ตัวใดค่ะพ่อใส่ตัวใดกับตัวใดเนาะค่ะ
นี่แหละใช่
อ๋ออันนี้พ่อใส่ปีที่เท่าไหร่แล้วค่ะพ่อ
ปีที่สอง
ปีที่สอง
ปลูกนี่ได้2 ปีก็ แนวนาผมมัน10 ไร่เนาะ10 ไร่ก็
ค่ะ
มันบ่เพิ่น10 ไร่ไหม
ค่ะ
ดำที่สวนดำนี่มันประมาณ6 ไร่นี่ล่ะ
ค่ะ
5-6 ไร่
แล้วที่นี่พ่อใส่แบบจังสี่แล้วเห็นจังไดเห็นดีเป็นจังไดพ่อ
ก็ว่ามันคักนู่นเนี่ยมันผิดตั้งแต่มันสูงโบด สูงระบาดนี่เจ้าของมันเกี่ยวบ่ถึงกันแล้วล่ะ
อ๋อค่ะปีที่แล้วได้จักสอบค่ะพ่อนี่
ปีที่แล้วได้80
น่ะเห็นบ่ค่ะหน้าอันสีดำนี่จักไรพ่อตอนนี้
โอ้ปีที่แล้วได้100หรือว่าบ่ได้100
ได้ร้อยปีนี้คาดว่า
คาดว่าสิได้100เลยพุ่นล่ะ
นี่นะค่ะเนาะค่ะนี่นะคะเด้อพ่อหยังก็ค่ะ
พอเสียง
พอเสียงเนาะค่ะเนาะเพิ่นอยู่บ้านคำนงย่างเนาะค่ะเนาะติดกันกับบ้านแม่แต๋วนี่แหละค่ะบ้านแม่แต๋วอยู่บ้านคำนำสางค่ะมื้อนี้มีโอกาสได้มาสัมผัสกับพ่อเสียงเนาะค่ะว่าเพิ่นใส่โสมแดงนี่คือเป็นปีที่สองค่ะปีที่สองเลยเพิ่นใส่เนาะค่ะเบิ่งเข่าเด้อค่ะพี่น้องท่วมหัวค่ะพ่อเสียงย่างเบิ่งหันจักหน่อยแน่ค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ คนน่ะเข่าค่ะนี่ใส่โสมแดงนี่คือปีที่สองของพ่อเสี่ยงที่เพิ่นใส่เนาะค่ะเนาะ คาดว่าเพิ่นสิใส่ต่อไปอีกไปเรื่อยๆแม่นบ่ค่ะพ่อเสี่ยงค่ะ ค่ะย่างมาทางนี้เด้อค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นสิใส่อีกต่อไปเนาะค่ะเนาะผลงานของโสมแดงสุดยอดนะคะ โสมแดงรู้จักไม่รู้จนใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี โอ้ เยี่ยม